สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปตะลุยเขาใหญ่กัน มาดูสมาชิกกันค่ะ
ถึงแล้วนะคะเขาใหญ่ค่ะ
ค่ะ สถานีแรกนะคะ มาไหว้พระกันเนาะ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก นี่นะคะมาถึงห้องพักแล้วค่ะ นี่นะคะก็เป็นข้างในห้องค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นเปิดเข้ามาก็เจอซิงค์น้ำค่ะ มีตู้เย็นด้วย ตู้ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีอ่า มีแพนทรีสำหรับเตรียมอาหารได้นะคะ ก็ถือว่าโอเค ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวดูในลิ้นชักค่ะว่ามีอะไร ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเปิดตู้เย็นกันค่ะ อ่า อันนี้ก็จะมีน้ำเปล่าสองขวดนะคะ ค่ะ ถัดมาก็เป็นโต๊ะสำหรับทานข้าวนะคะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นส่วน อ่า living นะคะ ส่วนพักผ่อนค่ะ ก็จะมีชุดโซฟาสองที่นั่งเนาะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงคู่นะคะ นี่ มีแอร์สองตัวนะคะ ห้องนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ และที่เห็นก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มาดูตรงระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นระเบียงที่เปิดไปด้านนอกได้ เปิดเข้ามาก็จะมีประตูล็อกอีกด้านนะคะ ก็เสียงค่อนข้างดังเนาะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวมาชมห้องน้ำกันนะคะ นี่แอบใช้ มีคนแอบใช้ไปแล้วนะคะอืมนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศรอบๆโครงการค่ะ ค่ะ ซุ้มจักรยาน น่าจะเอาไว้โชว์เฉยๆมั้ง ก็จะเป็นที่พักก็เป็นสองอาคารนะคะ อาคาร B กับอาคาร B อันนี้เราก็ได้อยู่อาคาร A นะคะ ค่ะก็ร่มรื่นเนาะ บรรยากาศนะคะโดยรอบ
ไปว่าไป
คลิปจบแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ